สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปผู้ติดตามดาว วี ไอ พี สุขุทุกคน มาแล้วพี่น้องดาว วี ไอ พี ได้เวลามาแล้ว เมื่อนี้ได้เพิ่มมาสองสองดาวเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นดาวใดจังไปเบิ่ง เอาเข้ามาสองดาวให้ครบหกเลยหกเลยพี่น้องวัน ตำแหน่งของดาว วี ไอ พี นั่นขึ้นหัวขอที่ชื่อแต่ว่าอยู่ตำแหน่งที่สามพี่น้อง ดาว วี ไอ พี สิอยู่ตำแหน่งที่สาม สองดาวขึ้นก่อน จังไปเบิ่งกันว่าเป็นดาวใดเนาะพี่น้องเนาะของดาว วี ไอ พี กะ ได้สองรูดอยู่พี่น้องสุดดาว วี ไอ พี ก็ได้ บาทนี้ได้เพิ่มมาอีกสอง สองดาวในทีมงานสุดดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี เลยอยู่ที่สาม อันดับที่สามจังเป็นดาว วี ไอ พี แต่ขึ้นหัวขอดาว วี ไอ พี คือเก่าล่ะพี่น้อง ดาว วี ไอ พี ขึ้นหัวขอคือเก่า เป็นหัวขอเป็นตกขึ้นหัวคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งทงไห้ทงหน้าย่ำมือแรงงามดีพี่น้องเห็น เป็นเดือดตืดละบาดนี้เขา น้ำซ้ำปลาเอาขึ้นเหล่าขึ้นแคมหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้ไปเบิ่งดาว วี ไอ พี ต่อเลยพี่น้อง นะเด้อพี่น้องบัดนี้ผู้ติดตามดาว วี ไอ พี ได้น้องน้องไม่มาเพิ่มมาสองสองดาวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อดาว ดาว วี ไอ พี มือว่านนี่กะ มือเช้าที่ผ่านมาไหม เช้าที่ผ่านมาก็ได้สองหลุดอยู่พี่น้องอยู่ โจน เอ ไอ หลุดไปเมื่อนั้นหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาสองดาวมาเพิ่มพี่น้อง เป็น ที่มาได้ตลอดอยู่ที่ติดมาตลอดเลยสิเอาลงนะพี่น้องเนาะ ดาวโจรบ่มาดาวโจรย่ำมาย่ำบ่มา คันดาวโจรมาก็สิเอาดาวหนึ่งออก ขยับเอาเนาะพี่น้องเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อดาวใดลงก็จัดดาวนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ้งสุดดาว วี ไอ พี ก็เบิ้ง เบิ้งของมือ อื่นเสาก็เบิ้งของมือเสาที่ผ่านมาก่อนพี่น้องดาว วี ไอ พี หลุด ดาวอเมริกาก็หลุดพี่น้อง ดาวโจร เอ ไอ เด่น สี่ร่องหาเขาทั้งสี่ทั้งหาเขาเขาตัวสำรองพี่น้องเขาหาตัวสำรองได้ หกหากับแปดหาพี่น้องได้สองหลุด หกหาแปดหา ดาวสตาร์หลุดดาวโจรบ่มา ดาวโจรนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวบ่มาเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งของบัญชี หาเลยพี่น้องน้องไม่ก็มาแล้วสิเบิ่งว่าน้องไม่เป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมกันว่าน้องไม่ ชื่อว่าดาวหยัง ดาวโจร ของน้องไม่ชื่อบาจังสีจะอ่าน อ่านละแปลบ่ได้ว่าเป็นชื่อว่าจังใดให้พี่น้องแปลเอาเด้อ ดาว ดาวโจนส์ แปลบ่ได้พี่น้อง พี่น้องแปลเอา ดาวโจนส์ วี เอส วี เอส ไอ เอ นี่แปลว่าจังไดแปลบ่ออกพี่น้องแปลเป็นภาษาไทยเอาจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่มาใหม่เด้ ของน้องใหม่ จับคู่ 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 ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สี่ห้า เบิ่งสิแตกบ่พี่น้องเนาะมื้ออื่นเช้าเนาะ มาใหม่นี่วิ่ง วิ่ง สี่ห้า ผู้ใดแปลเป็นผู้ใดแปลได้ ส่งมาให้เบิ่งในเด้อบอกมาคอมเมนต์มาบอกในเด้อว่าชื่อว่าจังได เอามาอ่านจับเป็นไทยบ่ได้บ่เป็น วิ่งสี่ห้า กลมสี่ห้า ร่องห้าเจ็ด คู่วิ่ง เด่นสี่ร่องห้า ก็สิเขียนไปตามนี่แหละพี่น้อง ดาว วี ไอ พี ลงมาที่สาม ดาวโจนส์ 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 M E I A มาจังสี่แม่พี่น้อง แปลบ่เป็น จับคู่เอารถเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตามนี่ล่ะ จับคู่ เจ็ดห้า ห้าหก แปดศูนย์ วิ่ง ห้าหก ห้าหกวิ่ง โอ้จับบ่ทัน บ่ได้เบิ่งห้าหกวิ่ง ห้าหกกลม เจ็ดห้าล่อง แปดศูนย์ล่อง คู่วิ่งเด่นหก ล่องหา มาแล้วนะปุกมาแล้วบานี้ดาว วี ไอ พี มาแล้วพี่น้องบานี้ อยู่ตำแหน่งที่สาม ดาว ให้ขึ้นหัวข้อคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจังง่ายบ่สับสนเนาะพี่น้องเนาะ ดาว วี ดาว วี ไอ พี ไอ พี เขียนตัวนี้เลย ง่ายๆ วี ไอ พี จับคู่ วี ไอ พี จับคู่ สามเก้า สามเก้า สามหนึ่ง สามหนึ่ง สองสาม วิ่ง สองสาม สองสาม สองสามวิ่ง สองสามกลม สามหนึ่งล่อง สามเก้าล่อง คู่วิ่ง เด่นสาม ล่องสอง ยันแมวไงว่าสองตัวนี่ฮะ จะไปไกลเขาเดี๋ยวเขาสิกัดอยู่พี่ละ ดาวอเมริกา จับคู่ จับคู่ สองศูนย์ สองเก้า เก้าศูนย์ วิ่ง สองเก้าวิ่ง สองเก้าวิ่ง สองเก้ากลม สองศูนย์ล่อง เก้าศูนย์ล่อง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่อง สอง ดาวโจนส์ เอ ไอ โจร เอ ไอ จับคู่ สามสี่ ห้าหก สามสอง วิ่ง ห้าหก ห้าหกวิ่ง ห้าหกกลม สี่สามสามสี่ร่อง สามสองร่อง คู่วิ่ง เด่นหกร่องห้า ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ สตาร์ จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดห้า หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง กลมหกเจ็ด ล่องเจ็ดหาล่องเจ็ดแปด คู่วิ่ง เด่นเจ็ดล่องหก เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันมือนี้มา เพิ่มสองดาวเอาคักๆพี่น้อง เอาคักๆเอาเต็มๆดาว สุดดาว ดาวโจร ขึ้นหัวขวาว่าดาว วี ไอ พี สิดอกพี่น้องดาวโจร วี ไอ เอส เอ ว่าสั่นแปลบ่เป็น จับคู่ บรรลุนจะเอาชื่อนี่ล่ะขึ้นก้อนบรรลุนพี่น้องเป็นขึ้นที่หนึ่งเลย หาเกต สี่หา วิ่งสี่หากลมสี่หาล่องหาเกตคู่วิ่งเด่นสี่ล่องหา ดาวโจน เอ็ม อี ไอ เอ เขียนอันสันวัดถ้าดาวโจนกันเดี๋ยวน้องพี่น้องบ่เว้าหมดบ่มันลิ้นแข็ง จับคู่เกตหา ห้าหก แปดศูนย์ วิ่งหาหกกลมหาหกล่องเกตหาล่องแปดศูนย์คู่วิ่งเล่นหกล่องหา ดาว วี ไอ พี ตัวหัวขอ ดาว วี ไอ พี สามสามเก้า สามเก้าสามหนึ่ง สองสาม วิ่งสองสามกลมสองสามล่องสามเก้าล่องสามหนึ่งคู่วิ่งเล่นสามล่องสอง ดาวอเมริกาสองศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์วิ่ง สองเก้ากลมสองเก้าล่องสองศูนย์ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเล่นเก้าล่องสองดาวโจนเอไอสามสี่ห้าหก สามสองวิ่งหาหกกลมหาหกล่องสามสี่ล่องสามสองคู่วิ่งเล่นหกล่องหา ดาวสตาร์เจ็ดแปดเจ็ดห้าหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องเจ็ดแปดล่อง เจ็ดห้าคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหกเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้สุกๆมันหมานเด้อไปหลายละเวลาพี่น้อง ให้เฮงปังปัง ให้สุขให้หมานเงินน่องทองไหลเด้อพี่น้องเด้อบ่เจ็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพอกันวันที่หกพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี